สวัสดีครับ ทัศนะรายการศึก ONE ลุมพินีสัปดาห์ที่ 105 นะครับ คืนนี้เลยครับศุกร์ที่ 18 เมษายนก็เป็นนัดหลังสงกรานต์นะครับไปลุยกันเลยดีกว่าชอบเหมือนกันตามไปนะครับ คู่ 1 คู่ 2 นี่ขออนุญาตข้ามไปที่คู่ 3 เลยแล้วกันนะครับไม้สังเงินสอยิ่งเจริญการช่างเจอกับอิซอิโยนะฮะโอตัวนี้เก่งนะครับจำได้เลยไฟที่แล้วโดนนับกลับมาชนะน็อกหมัดคมดุดันนะครับผมว่าการออกหมัดเนี่ย อิซอิดีกว่าไม้สังเงินนะครับจัดไปที่อิเซอิโยนะฮะจากญี่ปุ่นนะครับ คู่ 4 เนี่ย ลิสวานนะครับจากมาเลเซียเจอกับ โชดะจาก ญี่ปุ่นนะครับเป็นครั้งแรกของทั้งคู่ในรายการวันลุมพินี แต่ว่าก็ไปดูฟอร์มหลังเนี่ย ถือว่าคู่ขี้นะคู่เนี้ย ลิสวานนี่เคยมาต่อยที่ไทยก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่าดูรูปร่างของโซดะบวกกับการออกหมัดลูกดุดันลูกแข็งแรงเนี่ยผมว่าโซดะจะดีกว่า ฉะนั้นคู่นี้เอียงไปที่ โซดะจากญี่ปุ่นนะครับ คู่ 5 นะครับกติกาคิกบ็อกซิ่งหลิวเมิ่งหยางเจอกับมูฮัมหมัดเซซาลานีนะครับคู่ขี้นะคู่นี้หลิวเมิ่งหยางชนะ ไอ โนอิริมาได้นับแต่ก็โดนเยอะแต่ได้นับแบบ ได้นับค้ำก็เลยชนะไปแต่ดูผมดูก็ยังไม่ได้โดนใจเท่าไหร่นะ ส่วนมูฮัมหมัดเซซาลานีเนี่ยเบอร์มวยในเรื่องของกติกามวยไทยเนี่ยโหเจอเบอร์ใหญ่ๆดีๆมาทั้งนั้นนะครับแต่คิกบ็อกซิ่งเนี่ย ผมว่าเขาก็น่าจะพอไหวนะครับเพราะว่าค่ายวีนัมเนี่ย มีคิกบ็อกซิ่งเก่งๆหลายคน นะครับฉะนั้นผมว่าวันนี้น่าจะไหวออกไปที่เซซาลานีนะครับ ฟ้าลิขิตนะครับศิษย์หนุ่มน้อยครั้งแรกในวันลุมพินีแต่ฟอร์มหลังดุดันมากในรูปแบบ5ยกส่วนหนึ่งทอนี้ก็ดุดันใช้ได้แต่ผมชอบ ศอกของฟ้าลิขิตหมัดศอกใช้ได้เลยอะรูปร่างดีด้วยนะครับน่าจะเปิดตัวได้สวยในรายการวัน เพชรวังหินกับจรัสชัยนี่ก็เป็นครั้งแรกของทั้งคู่ในรายการวันนะครับช่วงหลังนี่ก็ต่อยในกลุ่มพลังใหม่ รูปแบบ5ยกนะครับ เพชรวังหินดุดันเป็นมวยเข่าทรงฟัดนะครับมาต่อยวันลุมพินีผมดูทรงนี้จะเสียเปรียบจรัสชัยซ้อม PK รูปร่างดีอาวุธดีอาวุธคมนะครับ ออกเน้นๆเนื้อๆผมว่าได้เปรียบนะครับชอบไปที่จรัสชัย นะครับ ฮูเบตฮัตเซนเจอกับกูเซนนะครับฮูเบตฮัตเซนไฟที่แล้วดุดันมาก ซ้ายเน้นๆนะครับหมัดศอกมีเรียกว่าครบเครื่องดุดันส่วนคูเซนมาแทนนะ ไฟ ที่แล้วเนี่ยเดือนที่แล้วเนี่ยเพิ่งไปต่อยที่กัมพูชามา ก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะนักมวยจากอุซเบย์นี่เก่งๆหลายคนแต่การเตรียมตัวเป็นรองแล้วก็ลูกแม่นคมๆเนี่ยผมดู อูเมดฮัสเซนได้เปรียบออกไปที่อูเมดฮัสเซนนะครับ9แต้มเจอกับทวนทองนะครับโอ้คู่นี้ถ้าเป็น5ยกเนี่ยทวนทองสแตมทองปอเพชรไข่แก้วตัวนี้กระดูกแข็งโป๊ก แต่พอเป็นวันลุมพินีนวมเล็กเนี่ยมันจะเข้าทาง9แต้มนะครับ คมๆแม่นๆนะหมัดซ้ายนี่โป้ป้างปิดบัญชีนะครับจัดไปที่9แต้มแฟร์เทค แล้วก็บัวเขียวปอปอินเจอกับยาคุปนะครับ ยาคุปเนี่ย เป็นครั้งแรกของเขาในรายการวันไปดูคลิปย้อนหลัง ก็ไม่ถึงกับดุดันเท่าไหร่การออกหมัด ผมว่าวันนี้ถ้าบัวเขียวไม่ประมาทนะครับต่อยตามเกมยังไงก็ดูดีกว่า ออกไปที่บัวเขียวปอปอิน นะครับ ส่วนคู่เอกครับก้องศึกเปิดโอกาสให้ลำน้ำมูลเล็กล้างตาไฟที่แล้วเนี่ยลำน้ำมูลเล็กโดนนับเข้าไม่ทัน นะครับ ตามไม่ทันนะครับก็เลยแพ้ไปแบบคะแนนไม่เอกฉันท์ด้วยนะ ไฟเนี่ยถ้าเกิดไม่โดนนับเนี่ยผมว่าต่อยไปต่อยมานะครับต่อยไปเรื่อยๆยังไงดูได้เปรียบนะ แต่ว่าก็นั่นแหละมันก็ประมาทไม่ได้ในเรื่องของนวมเล็กฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าลำน้ำมูลเล็กก็คงจะ มีประสบการณ์คงจะรู้วิธีแล้วว่าต้องชกยังไงนะครับเพราะว่าเขาเป็นมวยที่ชกฉลาดอยู่แล้วออกไปที่ลำน้ำมูลเล็กน่าจะล้างตาได้นะครับอ่ะประมาณนี้วงไว้ให้ละนะครับ3ตัวตรงหน่อยนะครับวันนี้ชอบไปที่ฟ้าลิขิตตัวแรกเลย9แต้มตัวที่2นะครับแล้วก็บัวเขียวตัวที่3ฟ้าลิขิต9แต้มบัวเขียว นะครับถ้าจะเอาสเต็ป4ก็เอาเนี่ยอิเซอิไป นะครับจัดไปรวยๆเฮงๆทุกท่านสวัสดีครับ